ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สาขาใหม่นะเพื่อนๆอยู่ที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาถนนมะลิวัลย์นั่นเองนะเพื่อนอยู่กับเซลล์ชื่อเล่น
แบมค่ะ
น้องแบมนะก็พามาดูโปรโมชั่นแล้วก็รถสวยๆกันบ้างเนาะ คันแรกเป็นวีโก้หน้าใหม่เอ้ยไม่ใช่วีโก้หน้าใหม่เป็นรีโวหน้าใหม่ละเรียบร้อย
เป็นรีโว
อย่างนี้ครับเริ่มต้นกันที่เท่าไหร่เอ่ย คันนี้
ก็คือตอนนี้นึกว่าจะเริ่มต้นที่9,000ค่ะ
งวด 9,000 ก็คือเหมือนเดิมว่าทุกที่ก็คือเครดิตดีฟรีดาวน์
ใช่ เครดิตดีฟรีดาวน์เลย
ผ่อนไปเลยยาวๆแล้วก็ได้ของแต่งก็คือจัดทรงลงล้อเรียบร้อยเป็นล้อแม็กแต่งละเรียบร้อย
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ทรงอย่างนี้เลยคันนี้รถปีเท่าไหร่เอ่ย
เป็นรถปี64ค่ะ
เป็น64ราคาเปิดอยู่ที่
590,000 บาทจ้ะ
590,000 บาทแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเงินสดลดได้เยอะ ก็ติดต่อน้องแบมได้เลยนะแล้วก็มีอะไรบ้าง
ใช่แล้วก็ ทางร้านมีซับดาวน์ช่วยค่ะอยากแบบขั้นต่ำคันละ30,000
อือฮึ ช่วยดาวไปเลยขั้นต่ำคันละ 30,000 อ่ะเพื่อนๆถือว่าให้เยอะนะ เนี่ยอย่างเงี้ย จัดทรงลงล้อมาหมดเรียบร้อยขับหล่ออย่างเดียวเลย แต่คันนี้ยังไม่ค่อยโหลดเตี้ยเท่าไหร่ก็เป็นหน้าใหม่แล้วแล้วก็เป็นโสม Z Edition
จะเป็นรถเดิมๆค่ะ
รถเดิมๆเปลี่ยนแค่ล้อให้มันดูดีอ่ะ
เปลี่ยนแค่ล้อแล้วก็ ค่ะล้อกับยางฟรีก็คือแถมให้เลย
แล้วก็ แถมให้ไปเลย1ชุดยางใหม่ล้อใหม่แค่นี้ก็คุ้มละ <coughs> แล้วก็ที่สำคัญ ราคาอาจจะแตกต่างจากเต็นท์อื่นเล็กน้อยแต่ก็คือถือว่าเรามองกันที่คุณภาพดีกว่าเพราะว่าที่เนี่ยรับประกันเครื่องเกียร์ให้ไปเลย1ปีเต็มๆ แล้วก็ช่วงล่างให้เท่าไหร่นะ
ช่วงล่างก็คือรับประกัน3-6 เดือนตามการใช้งานค่ะ
3-6 เดือนตามการใช้งานก็คือมีช่วงล่างให้ด้วยอ่ะคิดดูดิเพื่อนๆ แล้วก็มีล้างก่อนส่งมอบแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยเบื้องต้น
ใช่ค่ะเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็เช็คระบบทุกอย่างให้เลยก่อนส่งมอบ
ถ้าแบตเก่าเปลี่ยนใหม่ให้เลยแล้วก็ไฟทุกอย่างเนี่ยติดครบเรียบร้อยราคานี้รวมค่าจัดค่าโอนด้วยเรียบร้อย
ฟรีค่าดำเนินการค่ะ
ฟรีหมดทุกอย่างเลยอ่ะอย่างคันนี้คันถัดมา หน้าใหม่สีแปลกๆหน่อย
ก็คือจะเป็น
บอลเงิน เป็นไงรถปีเท่าไหร่เอ่ยคันนี้
ปี64เหมือนกันค่ะจะเป็นรุ่นเดียวกันเลยกับคันเมื่อกี้
64 หน้าใหม่ละ รุ่นเดียวกันเลยก็คือราคาก็
ค่ะ
เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
ก็คือเท่าไหร่นะ
590,000 บาทค่ะผ่อนที่
590,000 บาท
9,000 บาทต่อเดือน
<coughs> ผ่อนเริ่มต้นก็คือ 9,000 เองได้ละเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ถือว่าโอเคนะทรงสวย ทรงเนี้ยรีโวหมดเลยอ่ะทั้งเซ็ตเลยเนี่ย
ราคาก็ไม่ค่อยแตกต่างกับค่ะเต็นท์อื่นค่ะก็คือเป็นราคากลางของตลาดเลยแต่ว่า
ของราคาที่ไฟแนนซ์เขารับจัดอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่แต่เราก็ไม่ได้จัดเต็มค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีค่ะเราช่วยซับดาวน์อยู่แล้วเนาะถ้าเครดิตดีเราก็จัดเต็มรับเงินคืนได้จ้ะ
แล้วก็ช่วย อย่างคันนี้ก็ได้ล้อแม็ก18เหมือนกัน
ใช่ค่ะแม็กฟรียางฟรีเลย
คันนี้ก็รถ ไล่เลี่ยกัน
เหมือนกันค่ะรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันเลย ก็คือ 590,000 บาทแล้วก็รถปี 64ก็อาจจะแตกต่างกันเดือนนั่นเองแต่นอกนั้นน่ะสีใสมากนะ
ใช่ค่ะ
สีที่ไม่มีร่องรอยขนแมวเลยนะเป็นเกรดตัว Z หล่อๆดูภายในสักคันหนึ่งเนาะ นี่ก็เป็นโฉมมีพื้นปูกระบะให้แคปเปิดได้ละเรียบร้อย
เก็บเปิดได้
โอ้โหภายในคันนี้ดีมากนะเพื่อนๆหุ้มหนังให้เรียบร้อย นี่แผงประตูยังเป็นเดิมอยู่เป็นผ้านิ่มๆอยู่ กระจกไฟฟ้ามีให้นะ2บานแอร์แบ็กที่เห็นมี2ใบนะ พวงมาลัย power แล้วก็มีจอให้ด้วยกลิ่นใหม่กลิ่นป้ายแดงยังอยู่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา
รถใช้งานน้อยค่ะไม่น้อย
6 speed แอร์เย็นเพลงเพราะเบรกมือโหเบาะเบอร์หุ้มมาใหม่แล้วเรียบร้อยคันนี้เปิดได้ด้วยเหรอ
ใช่
นี่ให้อย่างนี้เลยนะนี่เพื่อนๆดู นี่อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะให้อย่างนี้เลย ผ้าหลังคานี่สวยมากนะเพื่อนๆใครได้ไปเนี่ย ไม่ควรพลาดซอกในนี่เดิมมากเลยนะ ไม่เคยทำสีอ่ะ
เดิมๆทั้งคัน
หนักประตูก็ดีมากนะ
คือรับประกันเลยไม่มีชนไม่มีท่วมแน่นอน
ก็คือรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้กังวลใจเลยเพราะว่าที่เนี่ยก็เลือกเตะ
ใช่ค่ะ
คัดมาแล้วล่ะอันดับหนึ่งไม่ต้องกังวลเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นรถ เกรดเอทุกคัน
สวย
จะเป็นสภาพนี้ทุกคันเลยเพราะเราต้องดูแลลูกค้า1 ปีค่ะ แล้วเราจะเน้นเป็นบริการหลังการขายค่ะ
ใช่
กับลูกค้าค่ะออกรถไปแล้วก็ ได้รับการดูแลจากทางร้านเหมือนเดิม
อันนี้ก็คือให้เต็มๆก็คือเป็นล้อแม็กขอบ18เป็นงานสติกเกอร์ TE 37ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วแต่คนชอบอันนี้ก็รถปี 564เหมือนกัน64ราคาก็ไล่เลี่ยกันเลย59เนี่ยทุกคันเนี่ย4คันเนี้ย
ปี เป็นปี64เหมือนกันจะต่างกันแค่วันจดแค่นั้นเนาะ
เนี่ยทรงนี้หมดเลยใครอยากได้กระบะใช้งานสวยๆหล่อๆเนี่ยมาที่นี่เลยเท่ากันหมดปี64เหมือนกัน4คันนี้เท่ากันหมดก็คือ590,000 บาทเงินสดลดได้เยอะมาเข้ามาคุยกันส่วนอันนี้ก็น่าจะไม่เท่าละเพราะเริ่มเป็น4ประตูขึ้นมาละ นี่4ประตูคันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
อันนี้จะเป็น หน้าล็อกโก้นะคะจะเป็น
หน้าเก่านะ
ปี 60ค่ะ
ปี60ก็ปีลึกขึ้นลงไปหน่อย
ใช่
ปี60ก็คือราคาเปิดอยู่ที่
550,000 บาท
550,000 บาทก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่แตกต่างกันแค่ปีแล้วก็หน้าแล้วก็ได้4ประตูสีบอลเงิน
หน้านี้ลูกค้าจะชอบเยอะค่ะเขาจะเรียกหน้าหล่อ
หน้าหล่อก็คือแล้วแต่คนชอบแล้วเรียบร้อยได้เป็นงาน TE 37เป็นงานสติกเกอร์เป็นสีเงินก็เข้ากับตัวรถดี ก็แต่งแปลกแต่ว่าคือยาล้อใหม่ยางใหม่แน่นอนนะเพื่อนๆนะดูภายใน
ถ้าไม่ชอบลายแม็กก็เปลี่ยนได้
มีให้เลือกเพียบ พูดในคันเดียวเนี่ยเป็น4ประตูเรียบร้อย
ใช่
กระจกไฟฟ้า4บานออโต้แจมใบหนึ่งฝั่งคนขับ หูไมล์ก็ถือว่าน้อยเนาะ30,000 กว่าเองอ่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยอ่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed อยู่นะคันนี้
เป็นเกียร์มันแมนนวล
แล้ว พวงมาลัย power แอร์เย็นเพลงเพราะ CD ได้1แผ่น โอ้
ภายในกว้างขวางค่ะ
ภายในสวยนั่งสบายเลยสำหรับโตโยต้านะ ส่วนอีกเซตที่เหลือก็เป็นรถเก๋ง นี่รถเก๋งหมดเลยเดี๋ยวรถเก๋งเราไปเร็วๆหน่อย รถเก๋ง
ตัวนี้จะเป็นนิสสันโนต ปี 63 ค่ะ
Nissan Note ปี 63 ราคาเป็นไงบ้างเอ่ย
ราคาจะอยู่ที่ ประมาณ 440,000 บาทค่ะ
นี่ 440,000 บาทก็ได้ Nissan Note ละเรียบร้อย เป็นสี บรอนซ์เงิน
ก็คือคันนี้สภาพดีมากค่ะ กว้างแล้วก็ข้างในตกแต่งสวย
สวยเลย สวยหน้าเป็นรูปตัว V ส่วนคันนี้ Toyota Yaris
เป็นยาริสเอ็ม
Ativ
ปี63 ค่ะ
ปี 63 นี่ คันนี้ก็สีไม่เหมือนใครดีนะ สีแบบว่าพวกทหารอากาศอะชอบใช้อะสีฟ้าๆเข้มๆอย่างเงี้ยนะ ปี 63 ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงมาเยอะนะเพื่อนอยู่ที่ 530,000
ใช่ แต่ว่า
เนี่ยได้รถละเรียบร้อย
เราก็ลดได้เยอะอยู่ค่ะ
ก็คือตั้งไว้ให้ต่อรองนะเพื่อนไม่ต้องตกใจเนาะ และดูหน้าแบบคัดมาแบบหล่อมากนะ นี่น่าจะเป็นตัวท็อปด้วยนะ ดูจากไฟหน้านะ เป็นแบบLED ทั้งระบบอะยกเว้นหลอดไฟเลี้ยวนะ ทั้งหน้าและหลังก็ยังเป็นหลอดเขี้ยวอยู่ หน้าเขาเหมือน แคมรี่มากเลยนะ ดูทรงอะโอ้โหหน้าหล่อมาก
คันนี้จะสวยทรงสปอร์ต
หน้าเขาหล่อมาก แต่ว่าเครื่องเขาเล็กไปหน่อยนึงสำหรับเป็นอีโคคาร์คือไซส์แค่ 1.2 นี่ประมาณนี้
ใช่
นอกนั้นไม่มีอะไรติเลยโอ้โหสวยมากคันนี้ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้ละเรียบร้อย แอร์แบ็กรู้สึก7ใบด้วยมั้งคันนี้ แอร์แบ็กให้7ใบมั้ง
จะขายดีค่ะเอที
แอร์แบ็กอ่ะผมว่ามีเยอะมากนะ ที่เห็นมี2ใบเนาะแต่ว่าตรงเบาะก็มีอยู่นะ ภายในก็สวยนะ เกียร์เป็น CVT ละ จอมีให้นะ พวงมาลัย power แล้วก็มีรับเครื่องเสียงได้ แล้วก็รับโทรศัพท์ได้ แอร์แบ็ก7ใบนะเพื่อนๆ โอ้โห คุ้มมากคันนี้ คุ้มเลย อันนี้ดูด้านท้ายนิดนึง เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ โอ้โหมี ducktail ให้ด้วย
ใช่
โอ้คันนี้นางฟ้า พูดได้คำเดียวเลย
ใครได้ไปก็คือคุ้มเลย
คันนี้สวย คันนี้สวยมาก ส่วนนี้ก็เป็นสำหรับแฮชแบ็ก5ประตูยาริส 1.2 เหมือนกัน คันนี้มาไกลนะ มาจากสงขลา แต่ก็คือไม่ต้องห่วงว่ามันโอนได้อยู่แล้วแหละ โอนได้ทั่วประเทศนะเพื่อนๆ ได้เป็นล้อแม็ก TE 37 งานสติกเกอร์
จะเป็นสภาพป้ายแดงทุกคันเลย
คันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ดูราคากันหน่อย คันนี้ราคาแรงไหม
ที่รถเนาะ
นี่มีป้ายอยู่
นี่จะเป็นรถปี64 ค่ะ
ปี 64 ก็ใหม่ๆอยู่เลยนะรถแค่ไม่ถึง2ปีดี แล้วก็เป็นราคาเปิดที่แค่520,000เอง นี่ตัวนี้นะ ถือว่าสวยนะ หน้าตรงหน้าตาเขาสวย ไฟก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะ นี่ไฟสูงไฟต่ำนะ หน้าตาเขาสวยมากเลยนะ
แต่สำหรับลูกค้าที่มาจากช่องทางพ่อน้องไอคิวเนาะก็สำหรับยาริสก็คือรับส่วนลด50,000 บาทไปเลย
ให้ไปเลย 50,000 ทั้งเงินสด
ทุกคันเลย
ทั้งเงินผ่อนนะ ให้อย่างนี้เลยเหรอโหต้องบอกว่ามาจากช่องพ่อน้องไอคิวนะ
ใช่ค่ะ
ลดไปเลย 50,000 คันนี้ก็เป็น
ใช่ค่ะ
ยาริสเหมือนกันแต่เป็นตัวเริ่มต้น เพราะว่าดูจากล้อแม็กละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านแก้ม นี่ ก็สำหรับคนที่เริ่มต้นใช้งานเลย คันนี้เป็นไงราคา คันนี้มาจากกาฬสินธุ์นะเพื่อน
เป็นปี อันนี้หก
ปี
อ๋อเป็น64 ค่ะ
6 6 64เหรอเฮ้ย65ป่ะ
มันจดทะเบียน
ใช่ไหม
เป็นถ้าเป็น64ไปเปิด65
64.65 ก็คือราคาเปิดที่ 530,000นั่นเองนะ นี่ใครมาหารถเก๋งใช้งานอยู่ ส่วนคันสุดท้ายของคลิปนี้เป็นสีฟ้านี่
จะเหมือนกันเลย แต่อันนี้จะเป็นปี64 ค่ะ
ปี 64 เหมือนกันก็คือเป็นตัวเริ่มต้นของเขาเองก็คือ
ตัวนี้จะอยู่ที่ 52
52 สีฟ้าก็จะแปลกๆหน่อยแต่นอกนั้นคือสวยหมด โอ้โหไม่มีที่ติ สวยมาก ก็ป้ายก็คือตามนี้เลยขับฟรี120 วันนี่ประมาณนี้ดูภายในสักคันหนึ่ง ดูด้านหลังหน่อย นี่ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าละเรียบร้อย ฟิล์มติดให้ใหม่นะเพื่อนๆนี่เห็นไหมยังไม่นั่นเลย ถือว่าโอเคนะ รถสวยมาก สาขาใหม่ก็อยู่ตรงมะลิวันนะเพื่อนเลยก่อนถ้ามาจากทางชุมแพก็อยู่ซ้ายมือ ก่อนถึงสนาม
เลยสะพานมานิดเดียว
เลยสะพานมานิดเดียวก่อนถึงสนามบินป่ะหรือเลย
ก่อนถึงแยกสนามบินค่ะ
ก่อนถึงแยกสนามบินอยู่ซ้ายมือนะ
จะอยู่ติด กับปั๊มปตท
อยู่ติดกับปั๊มปตท.เลยหาไม่ยากหรือปักหมุดมาก็เจอประมาณนี้เนาะ อ่ะเบอร์โทรเดี๋ยวให้น้องฝากเบอร์หน่อย
ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะสามารถทักหรือว่าโทรติดต่อแบมได้ที่เบอร์
ครับผม
065
065
315
315
2400
2400 ก็ติดต่อน้องแบมได้ทั้ง
ค่ะ
ID Line และเบอร์โทร
ใช่ค่ะ
โอเคคลิปนี้ไงขอบคุณน้องแบมมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่